ฟรีเซอร์
เรามาเริ่มงานเลี้ยงกันเลยดีไหม เอาละ เรามาเข่นฆ่ากันต่อเลยดีไหม
ฟรีเซอร์
ชาลา เฮชาลา 何が起きても気分はヘノヘノカッパチャラ
มาครับผมกับหมวก Bilmola ครับ นี่นะครับผมกับหมวก ฟรีเซอร์นะครับผม นี่ครับของแท้ ต้องเป็นดราก้อนบอลแซดนะครับผม
ชีดีชีเดียว
นะ นี่นะครับผมเดี๋ยวก่อนนี้นะครับก็
ต่อยเจ๊แม่ผม
<coughs> สั่งหมวกมาจากร้าน Best Helmet นะครับผม
หมวกดีคุณภาพสูงที่สุดและราคาแบบมิตรภาพจริงๆเบสเฮเวนครับติดต่อพี่อาโมโนวอหรือสุวิชัยกิจประชาฮะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับผมกับหมวกตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสดังเลยนะครับผมกับ Bilmola ครับลายดราก้อนบอลนะครับผม ก็ทำการขัดเคลือบหมวกนะครับช่วงโปรโมชั่นนะครับจากร้าน Best Helmet นะครับส่งตรงมานะครับมาให้ผมขัดเคลือบนะครับ ลูกค้าก็คือลูกค้าโนบิตะนั่นเองครับ สวยมากครับ
どこかに潜むびっくりに会いたいからチャラヘチャラ頭からっぽの方が夢詰め込めるチャラ。
เสร็จเรียบร้อยครับกับการเคลือบหมวก ด้วยน้ำยาเซรามิก BlackSapphile 10H นะครับผม ก็เป็นหมวกตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสนะครับ Bilmola นะครับดราก้อนบอลแซดนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นฟรีเซอร์นะครับผมแล้วก็หมวกของลูกค้านะครับก็เอามาเคลือบ2ใบนะครับเป็นช่วงโปรนะครับ2ใบราคา600เท่านั้นนะครับผมรีบไปจัดโปรกันนะครับ นี่ครับช่ำๆ ร้อนสะท้อน ถ้าใครอยากจะมาเคลือบหมวกนะครับ ติดต่อมาทางพ่อเบลโตเรซซิ่งนะครับหรือว่า Facebook มาเดี่ยวมันนี่แมนฟิล์มมุ่งไฟครับผม หรือเข้าไปติดตามในช่อง YouTube นะครับมันนี่แคร์นะครับผม สหายเจอเลยนะครับผม โอเคครับ